วันที่ 25 ตุลาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายบรรจง โฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครลำปาง นำโดยนายนิมิต จิวสันติการ นายกเทศมนตรีนครลำปาง เข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โครงการบ้านมั่นคงพัฒนา ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ยังไงแล้วนะคะสำหรับวันนี้
อีกภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสอง
ค่ะ
การเมืองที่ค่อนข้างจะรุนแรง นะต่ออันนี้คือความแตกต่างไม่ได้มีว่าตรงไหนไม่ดียังไงนะแต่ถ้าเมืองไหนจะประสบความสำเร็จคือเมืองนั้นจะต้องมีทิศทางแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนั้นให้มันชัดเจนให้มันจบให้ได้ซึ่งท้องถิ่นต้องใช้เวลาถูกไหมครับเอาเลยนะอันนี้คือบทแรกก่อนบทที่2ที่จะคุยกันวันนี้ก็คือหัวข้อเรื่องการแก้ปัญหาพื้นที่สาธารณะขายบนถนน12คืนแต่ให้มาขายในเวลาบ่าย3โมง แล้วก็เลิก4ทุ่ม หรือแล้วก็ทำความสะอาดถนนเช้าก็สัญจรไปมาค้าขายได้พวกร้านค้าต่างๆเขาก็มีผลกระทบ ก็จัดมาอย่างนี้โดยตลอด พอมาเมื่อปีที่แล้วก่อนเลือกตั้ง